น้องเอเดนเก่งมาก น้องเอเดนเก่งมาก โอ้ my god ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่นะครับโอ้โหหลายคนเห็นแล้วขนลุกขนพองนะครับสยองจริงๆ ชื่นชมนะครับความกล้าของเสี่ยเอเดนนะครับหรือว่าน้องเอเดนนะครับลูกชายของคุณกายแล้วก็คุณฮารุนี่นะครับ หลายคนถามบอกกลัวอะไรบ้างเนี่ยลูกโอ้โหตุ๊กแกตัวเป็นๆก็จับครับคุณผู้ชมนี่นะครับสำหรับน้องเอเดนลูกชายคนรองของนักแสดงสาวฮารุสุประกอบกับสามีหนุ่มอย่างพี่กายรัชชานนท์นะครับ เพราะไม่ว่าจะให้ทำอะไรนะครับหรือว่าผจญภัยหนักหน่วงแค่ไหนเนี่ยหนุ่มน้อยก็พร้อมที่จะสู้เสมอนะครับน้องเอเดนเนี่ยนะครับส่วนมากหลายคนถ้าติดตามเป็นแฟนคลับก็จะเห็นผมก็เคยเห็นคลิปส่วนมากจะนอนหลับนะเมื่อก่อนโดนแกล้งนะครับเออคุณฮารุเนี่ยถ่ายชอบถ่ายลงนะครับเพราะว่าไปไหนก็หลับนอนหลับไปหมดทุกทริปไปเที่ยวไหนนะครับแต่ก็เป็นนักผจญภัยครับให้ทำอะไรก็ทำลุยนะครับ adventure มากชีวิตนะครับหลายคนก็บอกว่าโหเลี้ยงลูกได้น่าสนใจนะครับสำหรับคุณกายและคุณฮารุเนี่ยอย่างเช่นประเด็นล่าสุดนะครับคุณฮารุได้มีการเปิดเผยภาพทำเอาคนเป็นแม่เนี่ยแทบเป็นลมเลยทีเดียวนะครับเมื่อมีการยกครอบครัวเนี่ยไปท่องเที่ยวกันที่จังหวัดนครพนม ระหว่างทางเนี่ยมีการแวะบ้านตุ๊กแกครับ โดยน้องเอเดนเนี่ยอาสาเป็นคนทดลองจับด้วยมือเปล่าทันทีจับตุ๊กแกมือเปล่าครับคุณผู้ชมซึ่งทางด้านฮารุเนี่ยมีการเขียนแคปชั่นไว้ในคลิปนะครับบอกว่า จุดแรกก่อนจะถึงนครพนมแวะบ้านตุ๊กแกไปเล่นกับน้องก่อน กระเจิงกันหมด นะครับใจกล้าจับตัวเป็นๆแค่เสี่ยแล้วก็ต้าพี่รินไหวแค่อบแห้งส่วนแม่กับพี่ราบได้แค่ชะเง้อมองนี่นะครับก็คือครอบครัวเขาไปเที่ยวที่นครพนมกันแล้วแวะบ้านตุ๊กแก ทุกคนไม่มีใครกล้าจับตุ๊กแกตัวเป็นๆครับนอกจากน้องเอเดน ลองไปชมคลิปเต็มๆครับ
โอ้ my god น้องเอเดน
เฮ้ยตรง ตรงคอตรงคอ ตรงคออ้าวแน่นแน่น
น้องเอเดนเก่งมาก
แน่นๆนะ
น้องเอเดนเก่งมาก โอ้ my god ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา น้องเดนเก่งมาก ไม่เอาไม่เอาน้องเดน
วางไปเลยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยหนึ่งสองสามปล่อย
นั่นแหละ
ให้เขา
เดนไม่กลัวเหรอลูก เดนไม่กลัวเลยเหรอ อย่าปล่อยนะลูก โอ้โห โอ้โห โอ้ยเอ็นดูมาก โอ้โห
วิ่งหาพี่ทิศเลย
อย่าเอาไปตรงใกล้หน้า เดนอย่าเอาไปใกล้หน้า
วิ่งหาพี่ทิศพี่ทิศชอบ
ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดนเดี๋ยวมันหลุดมือ
นี่โอ้โหคุณผู้ชมครับงานนี้แฟนคลับก็เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ชื่นชมในความกล้าหาญของน้องเอเดน นะครับบางคนก็เอ่ยปากบอกเลยว่าโอ้โหน้องเก่งมากจริงๆเพราะหากเป็นตัวเองเนี่ยเห็นก็ขนลุกแล้วนี่จับตัวเป็นๆครับคุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่า สุดยอดนะครับ adventure มากนะครับ ส่วนมากเด็กๆจะกลัวตัวพวกนี้นะครับ แต่สำหรับน้องเอเดนเนี่ยใจสู้จับตัวเป็นยังไม่เพียงพอครับ วิ่งไปไล่แกล้งทีมงานคนอื่นอีกต่างหากเป็นไงนะครับ โอ้โห คนกลัวเนี่ยผมต้องบอกเลยว่า ขนลุกขนพองแน่นอนนะครับ แล้วก็เอามาไว้ใกล้ๆหน้าด้วยโหที่เห็นนะครับ คุณฮารุก็บอกว่าอย่าเอาไปใกล้หน้าอย่าเอาไปใกล้หน้า ก็จับนะครับสนุกสนานเล่น ไม่กลัวนะครับ โอ้โห เป็นเด็กที่ adventure จริงๆ ข่าวไวไทยนิวส์ครับ คุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ